อ่าไปแล้วครับ แปดสิบแปดตัวหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
พรสายบุญสุรี SURINTV แผนกน้ำปนะ วันนี้น้ำปนะสายบุญ SURINTV มาที่ โคกขมิ้นตำบลโคกสะอาด มีพระคณะสงฆ์ของคณะธรรมยุทธ์คือวัดป่ามาสี่อำเภอมาร่วมกัน วันนี้อาจารย์ในนาม ทั้งในนามสายบุญทั้งนามพระก็อนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านที่ทำบุญมาคนละแก้วสองแก้วสามแก้วแล้วแต่ศรัทธา มีงานต่อไปก็คือเมื่อกี้ ขออาจารย์อยู่วันที่ยี่สิบสาม วัดตะลวกและวันที่ยี่สิบห้าคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดของคณะธรรมยุทธ์สายป่าสุรินทร์ไปที่วัดสี่เหลี่ยมวันที่ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกบุญก่อนงานใหญ่คือยี่สิบห้าพระทั้งจังหวัดจะมาร่วมกัน เจริญพรญาติโยมที่ มีศรัทธาทำบุญมาด้วยน้ำปานะ เจริญพร
ไป
ปลาไหลเก้าตัวค่ะ
ปล่อยปลาไหลเก้าตัว
ปล่อยปลาไหลเก้าตัวค่ะ
ปล่อยปลาไหลเก้าตัวนะครับก็ขอให้ก้าวหน้า นี่ไป ไปนะครับอืมปล่อยปลาไหลเก้าตัว
จุ้ยลงไป
แปดสิบแปดตัว ปล่อยปลา อ่าพร้อมยังคร
วันพระปล่อยชีวิตัแปดสิบแปดชีวิตครับ
บ สาม อ่าไปแล้วครับ แปดสิบแปดตัวหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ไป
อ่าเรียบร้อย แปดสิบแปดตัว
ปลาไหล
ปลาไหลเก้าตัว เรียบร้อยอนุโมทนาสาธุครับ อ่า
ปล่อยไปแล้วก็ให้อาหารไปด้วย
อ่ะขึ้นมาลูก มาเยอะเลย ผม ให้อาหารปลาครับผม อ่าพี่ติวให้แล้ว ปลา ปลา ให้อาหารปลา อ่าเทไปเทไป จ้า อิ่มๆเลยกินจุกๆเลยวันนี้ เหลืออีกเม็ดนึง นี่ก็จะ มีคนมาเนี่ยฮะอาหารปลาไม่ได้ขายนะครับ แล้วแต่เขาจะทำบุญ เนาะบางคนทำบาทสองบาทบางคนทำเป็นร้อยก็มีนะ
อืม
มาให้อาหารปลาดุกแล้วให้อาหารปลานิลปลาในปลาตะเพียนสารพัดปลา
เมื่อคืน
ที่ศูนย์การเรียนรู้อัสดินเมื่อคืนฝนตกปลาก็ออก นะไปท่องเที่ยวแล้วแต่เขาจะไปเขาก็อยากมีอิสระเนาะแต่ถ้าเขาอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีใครจับเอาไปกินเอาไปขายเอาไปฆ่าแต่ถ้าออกไป
แล้วแต่เขาจะไป ได้กินอิ่มด้วย
ออกไปก็แล้วแต่เขานะแต่เมื่อคืนฝนตกหน้าปลาก็ออกพอสมควรวันนี้ก็มาเติมอีกแปดสิบแปดตัวครับ
เมื่อเมื่อคืนนี้ออกไปแล้วเขาก็กระเสือกกลับมาคืนนะ
เอาเลย
ใช่ประสงค์บอกว่าเขาเขาพยายามกลับมาคืนเหมือนเขารู้อ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาออกไปแล้วแล้วเขากลับมาอยู่คืนพอออกไปข้างนอกเนี่ยดูตรงตรงนาเนี่ยเบ็ดเต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่ <laughs> น่ากลัว
<laughs> น่ากลัว
เขารีบกลับมาคืนเขารีบกลับมาคืน
ชาวบ้านก็มาใส่เบ็ดเออเขาก็รีบกลับมาคืนเพราะว่าออกไปเจอเบ็ดแน่นอนครับ รอบๆศูนย์อัสดินนะฮะ เบ็ดเต็มไปหมดเลยฮะ <laughs> เขาบอกว่าตกได้ปลาดุกเยอะเยอะปลาดุกที่ออกไปเลยนึกได้เฮ้ยถ้าออกไปโดนเบ็ดแน่ก็เลยเข้ามาคืน เข้ามาน่าจะรอด
ใช่ ได้อิ่มด้วย
มากกว่าออกไปข้างนอก
อันนี้นะคะ ปลาดุก แปดสิบแปดตัว เดี๋ยววันนี้ปล่อยปลาไหลด้วยนะคะเก้าตัว แม่
ค่ะแข็งแรงค่ะ
ปลาดุก ปลาไหลปลา
สิบสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด สิบแปดจุด
สิบแปดจุดเจ็ด
สิบแปดจุดเจ็ด ไปทั้งโต๊ะเลยนี่หมด
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังธัมมังนัมสสามิ สุขังธังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
คนแก่ได้อยู่บ่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจับแล้วอันนี้เพิ่น ถ้าหนูก็มีเด้อล่ะ ถ้าไหนเพิ่นนั่น
ลมทางนู้นก็เยอะทางนี้ก็เยอะ
เจริญพรโยมทุกท่านก่อนวันนี้ก็คณะสงฆ์ทั้งสามอำเภอมาลงปาฏิโมกข์ ลงปาฏิโมกข์ในในพรรษามีความสามัคคีกันแล้วก็ วันนี้พิเศษด้วยมาบริจาคเจาะน้ำบาดาลมอบให้วัดนี้ ท่านน้ำมันไม่มีอ่ะมันมันไม่พอใช้หน้าแล้งจะลำบากก็เลยมาลงปาฏิโมกข์ร้อยร้อยสามสิบห้าองค์ ก่อนก็ มีโยมมาเลี้ยงกาแฟอนุโมทนากับ เอฟ ซี SURINTV แล้วก็ ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้เด้อขอให้เจริญเจริญร่ำรวยมีความสุข <laughs>
น้ำเปล่ามีน้ำเย็น
แกะได้ไหม
น้ำเย็นมีนะครับ
เอาน้ำเป็นขวดเอาน้ำเป็นขวด
มีเด้มีแต่น้ำเลย
เจ้าภาพโรงทานน้ำกาแฟ เครื่องดื่มเครื่องน้ำปานะของพระภิกษุสงฆ์และของ ญาติโยมที่มาร่วมบุญในวันนี้ขอให้เจ้าของโรงทาน ในวันนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงมีเงินมีทองครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขไปไหนก็อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ชีวิตเป็นดั่งสายน้ำที่ร่มเย็นเหมือนน้ำที่ท่านมาทำบุญทำทานในวันนี้เถิดสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
แซ่บบอก หอมยังเหลืออีกไหมยังเหลือสักถุงไหม
น้ำเซ่น้ำเปิดยัง
เอาเลยครับ
เอาน้ำไปกินรถ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณสมศรีวุฒิชัยเทพ ธรรู้วิจิตตวิวัฒน์และคณะสายบุญSURINTVนะคะ
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังอามุตสาธุ